อ่าเนี่ยครับ เอ่อมีคำถามมาเยอะเลยนะครับ ว่าเจอกระรอกกระถิกเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับ เราไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยนะครับ
ใช้จีจี้
เลี้ยงแมวไว้สักตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้จีจี้มาคอยมาคอยเฝ้ามาคอยไล่ให้นะครับ
ใช้จีจี้
ส่วนเนี้ยจะไม่มีจะไม่มีโดนกระกระติกกระแตกระทกระลอก
ก็เขาซนก็
<laughs> นี่ครับ นี่นี่โอ้โหน่ารักจริง ๆ เลยตัวนี้ นี่คอยนี่เห็นไหมดูสายตาคอยจับจ้อง
เออเออเออดูดูดู
มีกิ่งไหนต้นไหนนี่ครับ นี่มาทุกฉัตรครับ มาทุกฉัตรนี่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 มาแล้วมาแล้ว
เออดูดู แหมปีนเก่งด้วยนะ
ปีนเก่งด้วยนะ นี่
มาสำรวจ
<laughs> นี่ครับ มีตัวนี้เอง คอยคอยดูแลให้นะครับ
น่ารักเชียว
<laughs> บางที่ที่เขาไม่มีไม่มีอะไรนะ ไม่มีนี่ก็ต้องหาอะไรกระป๋องกระแป๋งให้ลมตีดัง ๆ บ้างนะครับ หรือหายามาฉีดบ้าง หรือ บางที่หนักหน่อยก็หาอะไรยิงบ้าง
ใช่ส่วนใหญ่เขาก็ยิงกัน
อ่า ครับ ส่วนใหญ่ยิงกันเนาะอ่า แต่ที่นี่ไม่ต้องนะครับ มีมีอะไรนะจีจี้
จีจี้
นี่มีจีจี้ครับ โอ้โห มุมนี้ดูดูเขานี่ เอาละครับสำรวจละ อืมนี่โอ้นี่นี่ปีนเก่งด้วยครับ นี่ไปกิ่งเล็กละไปกิ่งเล็กละ
อ่ะเดี๋ยวผมขอออกก่อนทนไม่ไหวแล้วคันทั้งตัวแล้ว
ครับครับ
อ๋อ
คันทั้งตัวแล้ว